ต่อไปแม่เฒ่าจะร้องเพลงตาแก่ เอาหนึ่งสองสาม ตาแก่อยากมีเมียสาว
เจอไม่เท่ายักษ์เอวยักษ์ยัน
จ้า
มาเจอแล้วกับแม่จอมขวัญ
เออ
มาเจอแล้วกับแม่จอมขวัญ ถามว่าจะไปไหนกัน
ว่าจะไปไหนกันจ้า
ตัวของฉันนี่จะไปทำบุญ
เอ้ยจ้ะ
รับรักตาหน่อยได้ไหม
จ้า
รับรักตาหน่อยได้ไหม อุ้ยไม่ได้หวานใจตาจ๋า
เลย
รักไม่รักตาก็ไม่ว่า
จ้า
รักไม่รักตาก็ไม่ว่าฉันขอเห็นตาของตากลับคืน
เออ
เว้นอะไรฉันไม่รู้ฉันไม่ชี้
เว้น จ้า
เว้นอะไรฉันไม่รู้ฉันไม่ชี้กวากไปแค่นี้นะเสียแล้วตาจ๋า
เออ
ถ้าไม่ให้คงจะได้เห็นกัน
เออ
ถ้าไม่ให้คงจะได้หอมกันจะแป้จอมขวัญและคืนนี้ดีกว่า
เออ
หญิงสาวเอื้อมมือก็ไปผลัก
จ้ะ
หญิงสาวเอื้อมมือก็ไปผลัก ตาลมเสียหลักอารมณ์ไปนอนตาแจ๋ว
เออ
ตาโร่ง
เออ
ตายแล้ว ตายแล้วแต่ยังหายใจ
เออ จบแล้วเหรอ จบยังจบยัง ตายแล้วแต่ก็ยังหายใจ
หายใจ
ตายเปลือใจเลย
หญิงสาวเอื้อมมือก็ไปผลักอารมณ์เสียหลักก็ลงไปนอนตาแจ๋ว
<laughs> ตื้อ จ้า
ตาโร่ง ตายแล้วแต่ยังหายใจ
โอ้ จบข้าว